สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้ก็เจอกันในป่าเห็ดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตป่าเห็ดสู่พี่น้องเบิ่งกันครับ ว่ามีเห็ดหยังออกนะครับช่วงนี้ เห็ดไข่ครับพี่น้อง อยู่ข้างๆ กันเป็นเห็ดปวกไข่น้อยครับ ออกแบบใดเนาะบาดนี้ เห็ดปวกไข่น้อยครับ อ๋อ โธ่ เกิดมาก็เกิดในกองขี้เนาะ <laughs> โอ้ โอ้ มันสิเสียหายครับ ลูกเกิดนะ เห็ดไข่ครับ มันเป็นดอกจูมน้อยนะ เลือกเอาครับ ดอกน้อยก็ยังหลายอยู่ได้เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยฮะ อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่ครับ ส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง ฝนตกก็เลยบ่ได้เก็บภาพให้เบิ่งครับ เห็นแล้วก็เสียดายครับ เห็ดอันนี้ก็ได้เนาะ เก็บเอานะ มาเจอแล้วก็สะออนครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตป่าเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ว่ามีเห็ดหยังออกครับ มันก็สิออกรวมๆ กันอยู่แบบนี้แหละครับ นี่ก็วางกระเป๋าเกือบทับครับ โอ้ บ่หลายครับ เกิดก็เกิดถืกหม่องโพด เกิดในกองขี้เนาะอันนี้ นี่ละปุ๋ยซันดีแหละนี่ เห็ดไข่อีกหนึ่งจูมครับ ดอกนี่ครับ เห็ดไข่ครับนี่ สองดอกครับ บ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยได้แบบนี้ครับ สองดอกจูมๆ ครับ มีอีกจูมน้อยนึงครับ โอ้ เกิดอยู่ในน้ำ เอาค้นหาเบิ่งก่อนนะ เผื่อมี โอ้ หนามครับ ป๊าด ดอกนี้ออกใหม่ครับ แตกโพนออกเลย โอ้ เพิ่งพ้นดินมาเลยแบบนี้ สวยๆ ครับ เห็ดผึ้งดอกนึงครับ มีดอกเดียวบ่เฮ้ย เห็ดไข่อีกหนึ่งจูมครับ สรุปผลการหาครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็มีเห็ดไข่กับเห็ดละโงกบานครับ แล้วก็มีเห็ดเผาะเล็กน้อยครับมื้อนี้ กับเห็ดปวกไก่น้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ